สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ไปต่อกับข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเขาบอกว่าจากรูปที่กำหนดให้นะคะ ก็จะมีด้าน เอ ซี นะคะ ก็คือหน้านี้นะคะ เอ ซี เขาเขียนมาให้แล้ว เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ ดี โอ นี่คือ ดี โอ นะคะ ทีนี้และเขาบอกอีกว่า บี ซี นะคะ เท่ากับ อี โอ นี่เขาขีดไว้สองขีด อ่ะ เพิ่มความชัดเจนแบบนี้ ทีนี้บอกอีกว่านะคะ มีมุมที่เท่ากันก็คือ เอ ซี บี นะคะ นี่คือ เอ ซี บี มุมนี้ จะเท่ากับ ดี โอ อี ดี โอ อี ตรงนี้นะคะ นี่ดูจากรูปเราก็พอจะรู้แล้วว่าสามเหลี่ยมเนี้ยมีความสัมพันธ์แบบนี้หนึ่ง แล้วก็สามเหลี่ยมที่สองเนาะ มีความสัมพันธ์แบบอะไรคะ นี่ด้านมุมด้าน เห็นไหมด้านมุมด้าน แต่ว่าพอเรารู้ว่าด้านมุมด้านละ เราต้องเอามาเขียนให้เหตุผลนะคะ ว่าทำไมนะคะ ว่ามันถึงสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน ทีนี้คำถามเขาก็คือหลักๆก็คือจงพิสูจน์ว่าเนี่ย เอ บี จะเท่ากับ ดี อี คือถ้ามันสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านแล้ว แปลว่าด้านนะคะ ด้านที่คู่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการเนี่ยจะยาวเท่ากัน โอเคไหม ก็คือด้านที่เหลือนะคะ มันจะยาวเท่ากันนั่นเอง อ่ะ เราก็ให้เหตุผลไปเลยนะคะ อ่ะ ก็พิจารณาสามเหลี่ยมอะไรนะ มีสามเหลี่ยมสองลูกก็คือ เอ บี ซี และสามเหลี่ยม อีกสามเหลี่ยมหนึ่งก็คือ E นะคะ อี ดี โอ E ดี โอ นะคะ สิ่งแรกก็คือด้านแรกขีดแรกเลยก็คือ A อะไรคะ เอ ซี จะเท่ากับสามเหลี่ยมที่สองขีดแรกก็คือนี่ ดี โอ นี่ด้านนี้จะเท่ากัน ต่อไปไปดูมุมนะคะ มุมนะคะ เอ ซี บี เอ ซี บี จะเท่ากับมุม มุมนี้ก็คือมุม อี โอ ดี นะคะ อี โอ ดี คือทั้งสองอันเนี้ยกำหนดให้หมดเลยเนาะ โจทย์กำหนดให้นะคะ ก็เขียนลงไปเลยค่ะว่ากำหนดให้ ต่อไปนะคะ บี ซี นะคะ จะเท่ากับ อี โอ นะคะ บี ซี จะเท่ากับ อี โอ อันนี้ก็กำหนดให้อีกแล้ว นี่กำหนดให้นะคะ ดังนั้นเราสามารถสรุปได้นะคะว่าสามเหลี่ยมทั้งสองรูปที่เราพิจารณาเนี่ยก็คือสามเหลี่ยม เอ บี ซี จะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม อี ดี โอ แบบอะไรเอ่ย แบบด้านมุมด้านนะคะ เขียนย่อก็ได้ค่ะว่า ดมด นี่ ดมด ครูเขียนย่อนะ ก็คือด้านมุมด้าน ทีนี้ถ้าสมมุติว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันเท่ากันทุกประการ เราก็สามารถสรุปได้เลยว่าด้านที่เหลือนั่นก็คือด้าน เอ บี เนี่ยมันจะเท่ากับ อ่า ดี อี นะคะ นี่เห็นไหมก็คือหน้าทั้งสองเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับมุมที่มีขนาดเท่ากันด้วยนะคะ เราก็สามารถสรุปได้เลยว่า อ่า จะได้นะคะ จะได้ด้าน เอ บี เนี่ย นี่เนาะ เท่ากับด้าน ดี อี นะคะ เพราะว่า นี่ เพราะ เพราะด้านคู่นะคะ ที่สมใน ใช้คำว่าสมในนะคะ กันของรูป สามเหลี่ยม ที่เท่ากันทุกประการ จะมีขนาดเท่ากัน อาจจะยาวเท่ากันนะคะ ถ้าด้านใช้คำว่าจะยาว เท่ากัน แต่ถ้ามุมก็จะมีขนาดเท่ากัน ประมาณนี้นะคะสำหรับข้อที่สามเนาะ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่สี่ได้เลย